สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูซิว่าในช่วงนี้นะคะ ความรักของชาวราศีพิจิกเป็นยังไงบ้าง วันนี้จะถึงสิ้นเดือนนะคะ อาทิตย์สุดท้ายของเดือนนั่นเอง สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็แนวโน้มท่านที่ทะเลาะกันนะคะ จะดีขึ้นหรือเปล่าด้วย เราและเขาจะเป็นความรักที่จริงจังจริงใจต่อกันไหมนะคะ มั่นคงดีหรือเปล่าในช่วงระยะนี้นั่นเอง หรือว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมาติดตามรับชมกัน การเปิดไพ่นะคะ จะเป็นพลังงานโดยรวมนะ ซึ่งตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางกรณีสามารถที่จะสลับกันก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องชมเพื่อความบันเทิง หรือว่าเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ อันไหนที่เป็นส่วนที่ไม่ดีในสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้เอาไปเป็นข้อระมัดระวังหรือฟังผ่านๆไปก็ได้ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงของเราอาจจะไม่ตรงไปซะทุกเรื่องนะคะเนาะ สำหรับราศีพิจิกนะคะ จะเกิดในระหว่างวันที่ 24 ตุลาคมถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน การแบ่งวันที่ก็จะตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนั่นเอง ส่วนท่านที่ สนใจอยากจะเปิดดวงชะตาของเราโดยตรงเลยนะคะ ก็สามารถ แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ID ไลน์ได้ฝากไว้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะคะ ก็ จะมีดูแบบวันเดือนปีเกิด แล้วก็เปิดไพ่ควบคู่กันนั่นเองวันเดือนปีเกิดเนี่ยก็จะได้ทราบนะคะว่า ปีนี้อะไรดีอะไรเฮงอะไรปัง แล้วก็อะไรจะเสียในดวงชะตาเราบ้าง ควรที่จะทำยังไง ควรที่จะป้องกันตรงจุดไหนถึงจะตรงจุดนั่นเองนะคะเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พลังงานรวมนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะ เป็นไกด์ไลน์เป็น เข็มทิศให้กับเรื่องความรักของเรานั่นเองนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าไพ่หลักนะคะ ได้ไพ่2คทา ความรักยังมั่นคงดีอยู่นะ ในเรื่องของ ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีอยู่ด้วย มีการเป็นห่วงเป็นใยกันสำหรับท่านที่อยู่ไกลกัน เป็นความรักที่อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะ ต่างจังหวัดต่างอำเภออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยัง ไม่ขาดการติดต่อกันเลยนะคะ มีการโทรหากันตลอด แล้วก็แสดงความรู้สึกห่วงใยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีนะชาวราศีพิจิกเรื่องราวความรักของคุณ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจกันจริงๆ ไม่มีอะไรหมกเม็ดปิดบังอะไรเลยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่พระด้วย The Hierophant คุณได้คู่ครองที่ดีแล้วล่ะ คู่ครองคนรักนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาสูงจิตใจดีด้วย แล้วก็เป็นคนที่โอบอ้อมอารี เป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้ด้วยนะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นผู้นำให้กับเราได้เลยทีเดียว ทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเขาก็ให้เราด้วยเช่นกันนะคะ support ช่วยเหลืออุปถัมภ์อะไรอย่างนี้นะคะ ดีมากๆเลย แต่ที่นี้นะคะ ในบางกรณีก็จะมีคนรักเก่าของเขาหรือว่าของใครนี่แหละ ที่ยัง มาหายหายไปไปมามาอยู่นะคะ คนรักเก่าของใครสักคนหนึ่งก็ยังเหมือนกับว่ามีอิทธิพลอยู่ อาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้นะคะ เขาอาจจะยังไงล่ะ เคยแต่งงานกันมา เคยเป็นแฟนกันมา แล้วก็ ช่วงนี้นะคะเขาจะเข้ามาวุ่นวายในเรื่องของการเงินคนของเรามากเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเข้ามาวุ่นวายการเงินของเราก็ได้เพราะว่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนบอกไม่ได้ว่าเป็นของเราหรือว่าเป็นของเขานะคะก็ต้องพิจารณาเองนะแต่พลังงานก็คือว่าจะมีคนเก่าที่จะมาวุ่นวายในเรื่อง กับคนของเรากับเราเรื่องเงินด้วยนะคะเน้นๆเลยอาจจะมาขอยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามาทวงอะไรสักอย่างนึงนะคะทวงสมบัติอะไรสักอย่างนึงนี่แหละก็จะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะชาวราศีพิจิก ช่วงนี้นะคะเราและคนรักจะมีการมุ่งมั่น ตั้งใจทำงานนะคะ พุ่งเป้าไปที่เรื่องงานซะส่วนใหญ่เลยทีเดียวความรักของเราก็ยังดีอยู่นะคะระวังคนรอบข้างนะคะจะมาทำให้ ความรักของเรานั้นมีปัญหานั่นเอง เพื่อนที่ทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะคนใกล้ชิดก็ได้ด้วยหรืออีกหนึ่งนัยยะก็จะเป็นคนรักเขานะคะที่จะทำให้เราต้องระหองระแหงกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วเราก็จะเคลียร์กันได้ก็จะเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่ว่าการ ทะเลาะครั้งนี้ก็จะทำให้เราถึงขั้น โอ้พังกันไปเลยอันนี้ไม่ใช่นะคะคือ เราเข้าใจเขาอยู่แล้วกับคนรักเก่า นะ พอเขากลับมาแล้วก็มีการพูดคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีการนอยๆบ้างอาจจะไม่พอใจบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เขาไม่ได้คิดที่จะกลับไปหาคนเก่านะเขาเลือกเราแล้วนะคะ มันเป็นแค่บางอย่างที่จะต้องรับผิดชอบกันไหมอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองเนาะเรื่องของการเงินนั่นแหละเน้นๆเลย มา เหมือนกับว่าคุณกำลังวิ่งเต้น เรื่องงานไหมตอนนี้นะคะ หรือว่าคนรักของคุณนี่แหละจะมีการเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดต่างประเทศต่างอำเภออะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นักแต่นั่นแหละก็ยังมีความห่วงใยที่ดีให้กันเสมอมานะคะไม่เคยขาดการติดต่อนะโทรคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวหรือยังเป็นยังไงบ้างคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคำพูดดีๆคำพูดหวานๆให้เราได้ชื่นใจอยู่นะ เอาเป็นยังไงนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ย อย่าเพิ่งงอนเนาะ เขาไปทำงานนะคะ โอเค เรื่องไหนที่ไม่เข้าใจกันนะคะก็ จะเคลียร์กันได้จะคุยกันได้ปรับความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะคะมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะแล้วก็ยังไงล่ะ อีกคนหนึ่งนะคะเหมือนกับว่าอยากที่จะเป็นคนคุมเกมอะไรอย่างเงี้ยชอบบังคับคนรักเนาะให้เขาอยู่ใน โอวาทเราอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำตามเราอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ จากการที่เขาคุมเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอยากที่จะ อะไรล่ะมันเป็นสิ่งที่ดีกับเราทั้งนั้นเลยเขาคิดว่ามันดีเขาก็อยากที่จะให้เราทำแบบนั้นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่รู้ว่าในบางมุมก็อึดอัดบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นเนื้อคู่กันนะคะ ชาวราศีพิจิก คุณและคนนี้ท่านที่ ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แต่งงานกันในตอนนี้ แต่การวางแผนชีวิตที่จะมาอยู่ด้วยกันมันก็สูงมากนะคะ วางแผนอนาคต วางแผนการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่เกิดขึ้นในตอนนี้ แต่โดยรวมแล้วมันก็เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจจริงใจต่อกันนะคะ มีอะไรก็รอมชอมซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็จะพยายามอธิบายให้เขาได้เข้าใจให้คนรักได้เข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวจะมาเปิดความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวราศีพิจิกนะคะว่า ในส่วนของเขานั้นต้องการอะไรกับเราบ้างคิดยังไงรู้สึกยังไงนะคะ ได้แฟนอุปถัมภ์ดีเนาะแฟนก็เป็นคนที่จิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบ ที่จะ ยังไงล่ะ จะ สายมูไหม <laughs> ออกแนวสายมูนะคะธรรมะธรรมโมอะไรอย่างเงี้ยชอบเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรมนะคะหรืออาจจะเป็นเราก็ได้ที่ตอนนี้จะหันหน้าเข้าทางธรรมมากเป็นพิเศษนะคะสายมูเป็นพิเศษแต่ก็ดีนะยิ่งคุณทำบุญเยอะๆบุญนี้จะมาช่วยสนับสนุนในเรื่องของความรักและการเงินนะคะ จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นแล้วก็สิ่งที่เราขอสิ่งที่เราปรารถนามันก็จะได้นะคะ มาเปิดดูซิThe Moon มีเรื่องเครียดๆเนาะ มีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องการเงิน เขาก็เครียดเรื่องเงินเหมือนกันนะชาวราศีพิจิก ในส่วนหนึ่งที่เขาดูแลเราเขาก็ดูแลแหละแต่ว่าในส่วนรายได้ของเขานะเหมือนกับว่ามันจะน้อยลงไหม ประมาณนั้น ท่านที่เป็นครอบครัวก็มีเรื่องลูกเนาะที่กำลังที่จะเปิดเทอมไหมเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะเครียดเรื่องรายจ่ายเรื่องการเงินนะคะเงินคือมันได้น้อยมากกว่าเมื่อก่อนหายากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่รายจ่ายก็จ่อเข้ามาแล้วนะคะ ถ้ามีใครที่เป็นฝ่ายเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับว่าจะต้องใช้เงินมากอยู่นะ เงินนิ่งเนาะช่วงนี้สำหรับเขาเครียดเรื่องการเงิน เรื่องลูกเรื่อง บุตรหลานบริวารนะคะคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขาเนี่ยแหละ เขาก็รักคุณนะ ไม่มีคนอื่นนะชาวราศีพิจิกไม่มีเลยนะคะคุณเนี่ยคือคนที่ใช่แล้วคือคนที่เขาจะจริงจังแล้วนะคะ ไม่เปลี่ยนใจ ยังไงก็เป็นคุณ ยังไงก็ ชีวิตนี้ต้องมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา แต่เขาช่วงนี้มีความวุ่นวาย อยากจะออกจากงานเหรอ อยากจะหางานใหม่เหรอ หรือว่าหาอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ในสมองเขาคิดแต่เรื่องเงินทั้งนั้นเลยอะค่ะ อยากที่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เราต้องหาเงินเยอะๆเพื่อที่จะเอามาดูแลคนรักของเราอะไรอย่างนี้ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ คิดถึงแต่ คนรัก คนในครอบครัว คนที่ เขารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะให้คนรักของเขาอยู่สุขสบาย เท่านั้นเอง ไม่มีการนอกใจนะ ชาวราศีพิจิก เราก็เข้าใจเขาบ้างช่วงนี้ เขาอยู่ในสภาวะความเครียดแล้วก็ความไม่แน่ไม่นอนในชีวิตนะคะ จะเอายังไงเรื่องงานเนี่ยก็ยังหวั่นๆอยู่เลยว่าจะรอดไหม หรือว่าจะออกดี หรือว่าจะหางานใหม่ดีนะคะ จะเป็นอย่างนั้นน่ะ ยังไง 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 อีกนัยยะหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งนัยยะก็คือว่าจะมีคนมาชอบเขาเพิ่ม เป็นคนที่เขาเคยรู้จักอยู่แล้ว จะมาชอบเขา ชอบคนรักของเราอะ ชาวราศีพิจิก เรียกว่ารักเลยล่ะ มีคนมา เขาเรียกว่าคู่แข่งไหม มีคนมาแอบรักแฟนเราอะค่ะ แล้วยังไงเขาคิดยังไง มีคนมาแอบชอบแอบรัก แอบชอบแต่ก็เป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าแฟนเราไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็คือถ้าเขาเป็นหัวหน้างาน ก็ ต้องปล่อยเขาชอบเราไป เพราะว่าในบางอย่างเราก็ต้องให้เขาช่วยเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย บางอย่างก็ต้องยังพึ่งพาอาศัยเขานะคะ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องปล่อยไป แต่มันเป็นไปไม่ได้นะ เป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจาก ติดต่อกันเรื่องงานเท่านั้นเอง มา เป็นยังไงต่อรักใหม่ๆนะคะ ที่เพิ่งจะคบกันได้ยังไม่นานเนี่ย เป็นยังไงส่องให้ดูหน่อยสิ เปิดหน่อยความคิดความรู้สึกของเขา แสดงว่าไพ่คนเก่านะคะ มันมีไพ่ The Lover ขึ้นก็คือเป็นช้อยเป็นตัวเลือกอยู่ ยังคาราคาซังอยู่กับคนเก่าไง เรื่องเงินเรื่องอะไรนี่แหละที่เขายังเคลียร์กันไม่ลงตัวนะคะ ยังเคลียร์เรื่องสมบัติกัน ไม่ได้นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่ายังไปไปมาๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ขาด การที่เขามาคุยกับเราก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ ชาวราศีพิจิก อย่าเพิ่ง ไป ให้ใจเขา 100% นะคะ ในส่วนหนึ่งเราก็เผื่อๆเอาไว้บ้าง มันยังก้ำๆกึ่งๆอยู่ไง เขาก็ชอบเรานะ ไม่ใช่ไม่ชอบ ชอบ แต่เขาจะเคลียร์ตัวเองได้ไหมนั่นอีกเรื่องนึง เขาต้องใช้เวลานะคะ มันเรื่องมันเยอะ เรื่องมันยาว เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย มันก็เนาะ ไม่ได้ใช่ว่าจะเคลียร์กันได้ง่ายๆด้วย ยังไงก็หนีไม่พ้นเรื่องเงินเนาะ ความรักกับการเงินเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกันเลยชาวราศีพิจิก จริงๆนะคะ ตามนี้เลย ไม่มีเงินแล้วจะรักไหม เขาก็หวั่นอยู่นะ คือถ้าเราไม่มี support ไม่มีเปย์ให้ เธอจะรักฉันหรือเปล่า ในมุมหนึ่งเขาก็แอบคิดอยู่นะ กับเรานะ แต่เขาไม่ใช่คนขี้เหนียวอะไรนะคะ จะเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คิดอยู่ เพราะว่าเงินตอนนี้มันหายากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะ ถ้าจะให้นะ ก็ให้คนที่จริงจังจริงใจ ต่อกันดีกว่า ไปให้คนที่เขาจะ รักเราจริงๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ขอแค่ว่าอย่าเข้ามาหลอกเขาก็พอ สรุปแล้วนะคะ สรุปให้แล้วนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นความไม่ไว้ใจหวั่นๆใจบ้างนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเดือดร้อน มีเรื่องเครียด กลุ้มอกกลุ้มใจนะคะ บ้างเรื่องงาน เรื่องภาระความรับผิดชอบ เรื่องรายจ่ายอะไรอย่างนี้นะคะ รายรับที่มันไม่เสมอกันกับรายจ่าย <laughs> รายจ่าย คือเงินที่ออกไปมันจะเยอะกว่ารายรับอะไรอย่างนี้ ก็เลยเป็นสภาวะความตึงๆอยู่นั่นเองนะคะ เขาก็เลยจะต้องพยายามทำงานมากเป็นพิเศษ พยายามหา ทำอย่างอื่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามอยู่ ในเรื่องของ งาน ความรับผิดชอบเขาเยอะมาก มากๆจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีนะคะ เขาก็ไม่ได้ขอเราใช้นะ เขาจะแสดงความเป็นผู้นำ จะแสดงความเป็นผู้ใหญ่ กับเรานั่นแหละ เขาอาจจะไม่พูดไม่บ่นอะไรมากหรอก แต่เขาคิดอะนะคะ อยากที่จะเป็นผู้นำครอบครัวเนาะ เขาจะทำให้มันได้นะคะ ต้องทำให้ได้ คิดแต่เรื่องงานเรื่องเงินเท่านั้นเอง ชีวิตเขาไม่ได้คิดมองหาคนอื่นเลย เราคือคนที่ใช่จริงใจแล้วนะคะ แล้วก็อยากที่จะเป็นคนที่ ดูแลคนรักให้ดีที่สุด ให้คนที่เรารักอยู่อย่างสุขสบาย ตัวเองลำบาก ตัวเอง เหนื่อยไม่เป็นไรนะคะ ดีนะ คุณได้คนที่ดีแล้วนะ ชาวราศีพิจิก เพราะฉะนั้นก็ดูแลซึ่งกันและกันให้ดีๆนะคะ คนรักที่ดีๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเจอกันได้ง่ายๆนะคะ โอ้ ไม่รู้ว่า 10 คนนี้จะเจอสักคนหนึ่งหรือเปล่านะคะ เมื่อเจอแล้วก็ดูแลกันดีๆ รักษากันเอาไว้ดีๆนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ กับความรักของชาวราศีพิจิก ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ ท่านใดอยากที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ได้ฝาก ID ไลน์ที่ใต้คลิป ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ